ผมดูแลทางด้านสายงานตัวแทนนี้มาประมาณสักเจ็ดปี ก็ในปีแรกๆ ก็คงไม่ได้มี แนวทางที่เป็นกลยุทธ์เชิงกลยุทธ์มากมาย แต่หลังจากปีที่หนึ่งปีที่สองมาแล้วเนี่ย หลังจากที่เรารู้แนวทางรู้วิธีการแล้ว เราก็เริ่มพัฒนา เริ่มเปลี่ยนแปลง ให้กับ ตัวแทนของเรา โดยเฉพาะการพัฒนาศักยภาพของตัวแทนของเรา เพื่อยกระดับให้ตัวแทนของเราเนี่ยสามารถ มีความรู้ความสามารถ นอกเหนือจากการขาย เราเริ่มปรับเปลี่ยนให้ตัวแทนของเรา เข้าใจแนวทางการขายตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้น แทนที่จะเป็นการเสนอขาย ตามแบบสินค้า ซึ่งผมเชื่อว่าสินค้าทุกตัวดีหมดครับ เพียงแต่ว่าความต้องการของลูกค้าแต่ละท่าน ในช่วงจังหวะ ในช่วงเวลาของชีวิตที่แตกต่างกันอาจจะไม่เหมือนกัน สินค้าตัวหนึ่งอาจจะเหมาะกับคนวัยหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ fit for all หรือ เป็นแบบสำเร็จสำหรับลูกค้าแต่ละราย สิ่งที่เราพยายามปรับเปลี่ยนให้ ตัวแทนของเรา พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราจะไม่เรียกเขาตัวแทนแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะเราจะเริ่มพัฒนาศักยภาพเขาให้เขาเป็น ที่ปรึกษา ประกันชีวิต ซึ่งมันจะครอบคลุมถึง การวางแผนทั้งด้านการประกันความเสี่ยงเรื่องชีวิต นั่นคือจุดแรกเริ่มที่เขาชำนาญและก็ถนัดอยู่แล้วสำหรับ Ocean Life ไทยสมุทรของเรา แต่เรา จะเพิ่มเติมให้เขาเพิ่มในด้านการวางแผนเรื่องความ ยั่งยืนในการใช้ชีวิตหรือ Health ซึ่งเป็นจุดสำคัญ แล้วก็เป็นจุดที่ เราอาจจะไม่ได้เน้นหนักในอดีต แต่ว่าเราเริ่มผลักดัน ควบคู่ไปกับการที่สร้างความมั่งคั่งในชีวิต แน่นอน ถ้าลูกค้าของเรามีทั้งสุขภาพที่สมบูรณ์ หรือมีการป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพ การสะสมเงินของเขาก็จะได้ใช้ในบั้นปลาย ถ้าหากว่าเขามัวแต่สะสมเงินอย่างเดียว วันหนึ่งที่เขาเจ็บป่วยขึ้นมา ค่ารักษาพยาบาลทุกวันนี้มันแพงมาก ฉะนั้นความมั่งคั่งเขาก็คงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าสุขภาพเขาไม่ดี แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันคงไม่ได้ทำได้ในวันสองวัน เราก็ใช้เวลาสองสามปีที่ผ่านมา เริ่มจากการปรับตั้งแต่บุคลิกภาพของเขา เราใช้ธีมเรื่อง smart เริ่ม พัฒนา smart ในแต่ละด้านของเขา ตั้งแต่บุคลิกภาพ ตั้งแต่วิธีการ วางแผนการขาย การใช้เครื่องมือ การใช้เทคโนโลยี จนมาปีปัจจุบัน smart ก็เพิ่ม criteria เพิ่มขึ้นไปอีก เราต้องวางแผนให้ครบทุกด้าน ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีย่นย่อความสำเร็จให้เขา นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา เราพยายามยกระดับ จากคำว่าตัวแทนไทยสมุทรหรือ Ocean Life ไทยสมุทรให้เป็นที่ปรึกษาประกันชีวิตของ Ocean Life ไทยสมุทรเราคิดว่าเราเดินมาถูกทางแล้วครับ เราก็จะพยายามขับเคลื่อนแนวทางนี้ต่อไป อาจจะไม่ได้สำเร็จในปีนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าที่ปรึกษาประกันชีวิตหลักๆของเรา เริ่มเปลี่ยนตัวเองได้แล้วครับ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือในปีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ากลุ่ม Core Agent ของเราที่มีศักยภาพเนี่ยเขาเปลี่ยนได้ เขาใช้เครื่องมือได้ เขาเริ่มพัฒนาการนำเสนอสินค้าตามความต้องการหาความต้องการก่อนการนำเสนอขายสินค้า นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้จักลูกค้าก่อน ต้องหาความต้องการเขาให้เจอก่อน แล้วเราถึงเริ่มที่จะสอดแทรกนำเสนอสินค้าที่เหมาะกับเขา เหมาะกับความจำเป็นของเขาในแต่ละช่วงชีวิต ซึ่งผมคิดว่าถ้าทำด้วยวิธีการนี้นอกจากจะเสริมความสำเร็จในการขายได้เร็วขึ้น และยังจะสร้างความยั่งยืนตามกลยุทธ์ของเราที่เราพยายามสร้างการเติบโตแบบยั่งยืน เพราะว่าถ้าลูกค้าได้ในสิ่งที่เขาจำเป็นและเขาต้องการแล้วเห็นประโยชน์จริงๆ แน่นอนนะครับ ปีถัดไปเขาจะจ่ายเบี้ยคุณ
อือฮึ
แต่ถ้าเขาซื้อเพราะความเกรงใจซื้อเพราะว่าความไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ในปีแรก ปีถัดไปเขาอาจจะไม่จ่ายเบี้ยคุณ เพราะเราพูดถึงการส่งเบี้ยเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือสัญญาเพิ่มเติมที่ต้องส่งเบี้ยกันถึงอายุ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า ปี
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการทำความเข้าใจกับลูกค้าตั้งแต่วันแรกจะสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ
Call Agent ของเราตอนนี้มีสักเท่าไหร่คะ
ผมคิดว่า Core Agent หลักๆของเราตอนนี้เนี่ยเป็นหลักหลายพันคนอยู่ แต่ความถนัดของเขาอาจจะยังไม่ได้ fulfill cover ได้
ค่ะ
ในลักษณะที่คำนิยามที่คำว่าเราบอกว่าอยากให้ smart ครบทุกด้าน เราต้องให้เขา smart ให้ครบได้อย่างน้อยหกด้าน พื้นฐานคือก็ทำได้ตามหกด้านนี้รายได้เขาจะดีขึ้นแน่นอน แล้วก็จะทำให้เขายั่งยืนในอาชีพได้นะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คือนอกจาก หลายพันคนนี้เราพยายามผลักดันให้ระดับที่เป็นลูกทีมเขา เริ่ม smart ตามเริ่มพัฒนาตัวเองไปตามวิถีทางนี้เช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ smart หกด้านนี้ประกอบด้วยอะไรมั่งคะ
เรื่องแรกๆเลยที่ basic ที่สุดก็คืออย่างน้อยคุณต้องดูดีน่าเชื่อถือเพราะอาชีพของเราคืออาชีพการขายความน่าเชื่อถือ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรื่องที่สอง mindset ที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้อง เปลี่ยน mindset จากการขายจากรายได้ของคุณ
อืม
ขายเพื่อคอมมิชชั่นของคุณเป็นการ หาความต้องการและเสนอสินค้าที่เขาต้องการ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สามคุณเปลี่ยน mindset การนำเสนอสินค้าการขายแล้วยังไม่พอ ทุกวันนี้แน่นอนนะครับเทคโนโลยีเป็นตัวย่นย่อความสำเร็จถ้าคุณไม่ฝึกฝนการใช้เทคโนโลยีหรือเสนอ ผ่านเทคโนโลยีเสนอผ่าน ตลาดที่กว้างขึ้นโอกาสสำเร็จมันก็จะน้อยลง นั่นคือสามเรื่องหลัก
ค่ะ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เราเพิ่มเติมให้เขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่คุณเปลี่ยนความคิดคุณวางแผนการ
ค่ะ
หาความต้องการ คุณใช้เทคโนโลยีแล้วคุณยังต้องมี ความสามารถในการเรียนรู้การขายสินค้าสุขภาพซึ่งมีความซับซ้อนกว่า วิธีการดูแล สินลูกค้าที่ซื้อสินค้าเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ไม่ว่าคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาใส่ใจเรื่องพวกนี้มากขึ้น ฉะนั้นเขาต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ให้ได้แล้วก็นำเสนอแผนการขายพวกนี้ให้ได้นะครับ สุดท้ายถ้าเขาทำสามสี่เรื่องนี้สำเร็จ ผมมั่นใจว่ารายได้เขาก็จะ smart ตามขึ้นมาแน่ อันนั้นเป็นเป็นแนวทางหลักๆที่ที่เราคิดว่า คนของเราโดยเฉพาะเอเจนต์รุ่นใหม่ของเราน่าจะเดินไปสู่แนวนี้ครับ
อืมเอเจนต์รุ่นใหม่ตอนนี้เยอะไหมคะถ้าเทียบสัดส่วนจากที่เรามีอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เท่าไหร่นะหมื่น
ตอนนี้เรามีเอเจนต์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนหมุนเวียนอยู่ซึ่ง
หมื่นหกพันคนค่ะ
ถามว่ารุ่นใหม่เยอะไหมเราก็ recruit ทุกปีละฮะ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างว่าคนที่อยู่ในอาชีพนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคน ก็อาจจะต้องเป็นคนที่เข้ามาเรียนรู้สักระยะหนึ่งแล้วถึงจะ
ค่ะ
เข้าใจความต้องการของตัวเองนะครับ
อือฮึ
ถามว่าเยอะไหมในแต่ละปีอย่างปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะ recruit สี่พัน คน
อือฮึ
นะฮะก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้ามาขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงก็จะมีกลุ่มคนรุ่นเก่าบางกลุ่มที่อายุด้วยสังขารด้วยอะไรก็แล้วแต่หรือการปรับเปลี่ยน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งการปรับตัวในทุกวันนี้มันเร็ว เร็วกว่าในอดีตมากฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ ก็จึงจำเป็นต้องสร้างคนรุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เรียกว่าพอสิ้นปีมาแล้ว maintain ก็คือต้องไม่ไม่ต่ำกว่าหมื่นหกพันคนว่างั้นเถอะ
เราก็จะพยายาม mentor ให้ได้อยู่ในระดับนี้
อืม
ถ้านี่คือพื้นฐานฮะแต่ถ้าเราทำได้มากกว่านั้นแล้วก็อยากจะเพิ่ม
ค่ะ ก็คืออาจจะอยู่ที่สองหมื่นเลยศิลปิน
กำลัง แน่นอนแล้วครับ sales force มันเพิ่มได้การขยายธุรกิจก็ง่ายขึ้นเพราะช่องทางเราขายผ่าน
ค่ะ ใช่ อืม
ที่ปรึกษาอยู่แล้ว
ค่ะแล้วบอกว่าอัตราความคงอยู่ของของตัวแทนฝ่ายขายของเรานี่อยู่ที่สัดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะในแต่ละปีตั้งแต่เราพัฒนามาห้าหกปีที่พี่มาดูแลอยู่
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ใน สัดส่วนของเราที่ชัดๆเนี่ยเราไม่ได้วัดถึงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโดยธุรกิจนี้เนี่ย ถ้าเราจะเห็นได้ว่าในระบบการ recruit เนี่ย ทั้งประเทศเราก็ recruit ทุกปี
อ่ะใช่
ปีหนึ่งหกเจ็ดหมื่นห้าหกหมื่น
ค่ะ
แต่จำนวน agent มันเห็นว่าจะจะไม่ได้เพิ่มเติมจากเดิมมาก
ค่ะ
การ การที่เราจะ sustain ให้เขาอยู่ในอาชีพนี้ได้เนี่ยผมคิดว่า
อือฮึ
ถ้าความเห็นผมนะโดยส่วนตัวถ้า sustain ได้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าการ recruit นั้น success แล้ว
อืม
นะฮะ
แล้วของไทยสมุทรอยู่ที่นี่หรือมากกว่านั้น
เราอยู่ใกล้เคียงแต่เราพยายามที่จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วที่เราทำกับอ่าสถาบันการศึกษาเป็นยังไงบ้างคะคือตัวนี้ไหมหรือว่า
ในสถาบันการศึกษาคงคงไม่ได้เรื่องเฉพาะเรื่อง agent แต่เป็นทุก field
อืม
ซึ่งซึ่งบางคนอาจจะเหมาะกับงานทางด้าน back office หรืองานทางด้านอะไรแต่บางคนเขาชอบงานขายหรือเขาอยากมีรายได้ดี
ค่ะ
มันต้องขึ้นอยู่กับ ตัวเขาเองด้วยว่า เขาวางแผนชีวิตยังไงถ้าเขาวางแผนชีวิตอยากได้รายได้ดีคุณไปนั่งกินเงินเดือนเนี่ยมันไม่มีทางได้รายได้ดี
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะคัดกรอง คนกลุ่มหนึ่งถ้าเขาประสงค์ที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ดีมีเขาเรียกอะไรนะมีไลฟ์สไตล์แบบต้องการทำงานแบบ ใช้ชีวิตเป็นอิสระมากกว่าอาชีพที่เป็นลูกจ้าง
ค่ะ อือฮึ
คุณก็เหมาะกับอาชีพทางซีกนี้
อืม
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
เรายังทำต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะที่ทำกับอาชีวะเนี่ยหรือเข้าไปเฉพาะตอนนี้
อันนั้นอันนั้นเป็นแผนของที่ เอช อาร์ เนี่ยเขา ให้ให้การสนับสนุนแล้วก็ collaborate กันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะว่า
อื ม
ส่วนหนึ่งเราก็ต้องคัดกรองอยากได้คนที่มีคุณภาพเข้ามาร่วมงานกับเราเราก็มีโอกาสได้
ค่ะ
นำเสนอตัวเองก่อน
ค่ะ
แล้วก็ได้เลือกก่อนเอาพูดกันตรงๆนะฮะ
อืม อืมก็คือได้คนรุ่นใหม่ในกลุ่มนั้นที่เราแบบไป train ชัดเจนมาบางส่วนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ครับ
ถ้าถ้าเราเทียบอ่า เพราะเมื่อกี้บอกว่าบนเวทีบอกว่ามีมีพอเราพัฒนาตรงนี้ปุ๊บ size case เราดีขึ้นอันตัวนี้เป็นยังไงคะเฉลี่ยจากเดิมอะไรเงี้ย
คือ ไซส์ของเคสเราดีขึ้นไหมเนี่ยโดยธรรมชาติมันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะด้วย inflation ด้วยด้วยเงินเฟ้อด้วยอะไรเนี่ย
อืม อืมค่ะ
เม็ดเงินมันเล็กลง case size เราดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีขึ้นจากการ การการเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการนำเสนอขาย
อ๋อ
ซึ่งการวิธีการนำเสนอขายแบบการวางแผนความต้องการเนี่ยมันก็ช่วยทำให้
ค่ะ
case size ใหญ่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราเห็นความต้องการของลูกค้าแต่ละราย บางทีเนี่ยแทนที่จะทำทุน สองแสน สามแสน ความจำเป็นเขาหนี้สินเขาภาระครอบครัวเขาเขาควรจะทำล้านหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เข้าใจภาระตรงนี้เนี่ยเขาจะอยากทำแค่แสนสองแสนก็แค่นั้น
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนโยบายที่เราพยายามผันตัวเข้าสู่เมืองมากขึ้น
อือฮึ
มันก็จะทำให้เจอกับคนที่มีรายได้มากขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือ ก็คือ อ่า พูดง่ายๆว่า พอเรามีวิธีการพวกนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เขากล้าที่จะขายมากขึ้น ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ่า
แน่นอนอ่ะเหมือนกับผมไปนำเสนอโดยที่ไม่หาความต้องการ
ค่ะ
เราก็อยากทำให้มันสำเร็จเร็ว ก็พยายามเสนอที่ทุนมันไม่สูงมาก
อือฮึ
เพื่อให้เขาลูกค้าตัดสินใจเร็วขึ้น
อันนั้นคืออดีตใช่ไหม
ใช่แต่สิ่งที่เราเปลี่ยน
อือฮึ
mindset ตัวแทนของเราคือหาความต้องการเขามันที่มันบอกว่าการหาความต้องการมันจะทำให้ case size ใหญ่ขึ้น เพราะว่า
อืม
ความต้องการของคนบางคนอาจจะเหมาะกับทุนแค่นี้ แต่อีกคนหนึ่งอาจจะต้องสามเท่าของทุน
ค่ะ อ่าฮะ
ตามนี้ เพราะว่าภาระเขาใหญ่กว่า เขามีรายได้ส่วนตัวมากกว่าอีกคนหนึ่งหรือเขามีความรับผิดชอบมากกว่าอีกคนหนึ่งภาระหนี้สินเขามากกว่า เช่นอย่างนั้นเป็นต้น
ค่ะ คือสรุปง่ายๆคือเราสอนให้เขาหาความต้องการของลูกค้า
ถูก
ให้ถูกให้อ่าตรงตามกับความต้องการของเขามากกว่าการขายให้เราขายได้ง่ายขึ้นมั้ง
คือเราเราไม่ได้เน้นความสำเร็จอย่างเฉพาะหน้า
อือฮึ
เบื้องต้น เราไม่ได้บอกว่าคุณไปวันนี้คุณต้องนำเสนอขายให้สำเร็จ
ค่ะ
แต่คุณต้องรู้จากเขาก่อนว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไร และอะไรที่เหมาะกับเขา
อือฮึ อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ได้เหมาะกับสินค้าเงินฝากหรือสินค้า endowment
ค่ะ
แต่เขาอาจจะเหมาะกับความคุ้มครองสูงๆ พวก whole life เพราะว่าภาระหนี้เขายังสูงเป็นอะไรไปในครอบครัวเขาเนี่ยภาระหนี้อย่างเดียวเป็นหลักล้าน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทั้งผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณทำแค่ endowment ที่ทุนสองสามแสนหรือสี่ห้าแสนคุณอยู่ไม่ไหว แต่เบี้ยก้อนนั้นเนี่ยถ้าคุณมาทำเป็นสัญญาอีกประเภทหนึ่งที่ยาวขึ้นคุ้มครองตลอดชีพ คุณอาจจะได้ทุนล้านหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณไปหวังแต่สะสมทรัพย์อย่างเดียว มันก็ตอบโจทย์บางคนไม่ได้ผิดนะครับแต่อีกคนนึงอาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ อือฮึ อืม
เพราะอีกคนหนึ่งหนี้เขายังเยอะอยู่เขายังไม่ถึงวัยสะสม
ค่ะ
แต่เขาก็ควรจะคุ้มครองความเสี่ยงมากกว่า ทุกวันนี้เราถึงหันไปขาย protection กันมากขึ้น แต่การขาย protection เนี่ยมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าเบี้ยมันถูก
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามผลักดันก็คือ การเติบโตสินค้าสุขภาพมา ควบคู่กับการขาย protection เพราะมันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าด้วย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ทำให้ case size มันไม่เล็กลงด้วย อันนั้นคือสิ่งที่เราพยายามขับเคลื่อนกันอยู่ผมว่าทั้งอุตสาหกรรมก็มองแนวนี้นะครับ
ค่ะ อืมอืมเรียกว่าที่บอกว่ามาถูกทางแล้วก็คือตัวนี้
ก็เป็นแนวทางที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกเพราะว่าตอบโจทย์ของความต้องการลูกค้าแล้วก็ทำให้ความคุ้มครองเขาได้ทั้งสองมุม
อือฮึ
ทั้งด้านชีวิตและก็สุขภาพควบคู่กันไป
อืม
นะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า บางคน ทำสุขภาพไม่ได้ วัยไม่อำนวยหรือสุขภาพไม่อำนวยอันนั้นช่วยไม่ได้คุณต้องไปวางแผนสินค้าตัวอื่นนะครับ
อืม ค่ะ ถ้าเทียบณวันนี้เนี่ยไทยสมุทรพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไหมคะ ถ้าในแง่ของ Product เองการบริการเองเอ่อวิธีการเสนอขายรวมถึงบุคลิกลักษณะของตัวแทนฝ่ายขายของเรา
ครับผมว่า
ณวันนี้
ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมผมไม่กล้าตอบอย่างนั้นแต่ผมบอกได้ว่า ตัวแทนหลักๆของเราเข้าสู่แนวทางนี้แล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ อืมอืม เมื่อกี้บอกว่าเราจะเรียกตัวแทนของเราว่าที่ปรึกษาประกันชีวิต
ครับ
เราจะไม่เรียกที่ปรึกษาการเงินเหมือนที่เราได้ยินมาทั่วไปทำไมเปียก
มันแตกต่างกัน
เรียกไทยสมุทรตัวแทนไทยสมุทรว่าที่ปรึกษาประกันชีวิต
คำว่าเป็นเป็นเป็นที่ปรึกษาประกันชีวิตเนี่ยมันมีข้อแตกต่างจากที่ปรึกษาการเงิน
อ่าค่ะ
เพราะที่ปรึกษาการเงินเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เรียกตัวเองได้ถึงแม้คุณมีคุณสมบัติตามที่ผมว่า
อือฮึ ค่ะ
เพราะคุณต้องไป certify ตัวเองผ่านการสอบให้ได้ ไอ ซี License ของกลตก่อนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นเป็นเรื่อง regulator ที่บังคับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี criteria บังคับว่าถ้าคุณไม่จบปริญญาตรีคุณไม่ได้หรือคุณจะต้องไป
อืม
เทียบเคียงด้วยคุณวุฒิอื่นเรื่องการเรียนหรือการสอบแบบอื่นซึ่งไม่ง่ายนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่เราเริ่มจากที่ปรึกษาประกันชีวิตก่อนเพราะเมนหลักของเราคือธุรกิจประกันชีวิตนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันกลุ่มคนที่สามารถที่จะก้าวข้ามไปถึงที่ปรึกษาการลงทุนได้ด้วยเนี่ย เราก็มีผลิตภัณฑ์ Unit Link ที่รองรับที่ให้เขาขับเคลื่อนไปนำเสนอขายกลุ่มนั้นก็จะไปเล่นเรื่องสินค้าที่เป็นการลงทุน
อ๋อค่ะ
ซึ่งความเสี่ยงมันต่างกันฉะนั้นคุณจะต้องมีคุณวุฒิตัวนี้คือผ่านการสอบ
ค่ะ
ให้ได้ใบอนุญาตในการนำเสนอก่อนถึงจะเรียกตัวเองได้ว่าที่ปรึกษาการลงทุนไม่ใช่เรียกได้เองนะครับอันนี้ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ อ๋อ อ่าค่ะ อืมเราก็เลยแยกนิยามของเราชัดเจนเลยอืมแสดงว่าณวันนี้นี่ตัวแทนของไทยสมุทรคือเรามีทั้งที่ปรึกษาการเงินและที่ปรึกษาประกันชีวิต
ครับ ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับบางส่วนที่มีศักยภาพอีกระดับหนึ่งก็สามารถเป็นทั้งที่ปรึกษาประกันชีวิตและลงทุนควบคู่กันไปได้ด้วยอันนั้นเขายิ่งครอบคลุมได้มากกว่า
ที่ปรึกษา อ่า
เหมาะที่จะนำเสนอสินค้าบางประเภท ที่ กลต.กำหนดว่าจะต้องมี license เช่น Unit Link
อือฮึ
นะครับ
อืมณวันนี้มีเยอะไหมคะเอ่อที่ปรึกษาการเงินเราที่มี license
ที่ปรึกษาการเงินของเราก็พอมีครับแต่ยังไม่เยอะมากเรากำลังพยายามที่จะสร้างเพิ่มอยู่
อืม
นะครับ
อย่าง เอ็ม ดี อาร์ ที เราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องถือว่าเราเป็นค่ายใหม่ที่เข้ามาสู่ตลาด เอ็ม ดี อาร์ ที ที่มีการเติบโตมาทุกปีจากเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเรามี เอ็มดี
ค่ะ
อาร์ ที สักสิบสองคนนะฮะ
อือฮึ
จนปีนี้เนี่ยเราได้เกือบหนึ่งร้อยหกสิบคน ก็ถือว่าเราพัฒนาการใน คนรุ่นนี้ได้ดีแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรามองถึงรายได้เขามากกว่าไอ้คำว่า เอ็ม ดี อาร์ ที มันเป็นแค่คุณวุฒิ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ที่เป็นองค์ประกอบหลังจากที่เขามีรายได้ดี
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราจะบอกทีมงานของเราเสมอว่า
อือฮึ
คุณวุฒิ เป็นผลพลอยได้แต่รายได้ของคุณเนี่ยคือของจริงคนคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
นอกจากมีรายได้มันก็เรื่องปกติของคนก็อยากมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ
ก็จะสอดรับกับสิ่งที่เขา
ค่ะ
จะได้ทั้งสองมุมคู่กันไป
สุดท้ายปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องทางตัวแทนไทยสมุทรเป็นยังไงจะยังไงวางเป้ายังไงบ้าง
คือ เรามีเป้าหมายที่วางเติบโตอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันอย่างที่บอกนะฮะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ทางธุรกิจก็ต้องยอมรับว่า ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจใน global ในระดับโลก แน่นอนละฮะมันกระทบประเทศไทย ไม่ว่าจะเรื่องการส่งออก หรือเรื่องการ บริการที่เราเพิ่งเริ่มเติบโตแต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่อาจจะยังย้อนกลับไปไม่ถึงปีหกสองก่อนโควิด แต่เรายังมองว่าพอมีช่องทางที่เติบโตได้เราถึงกล้าวางไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเติบโตจากปีที่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่หวือหวาเพราะว่าการเติบโตของเรา จะต้องอยู่บนรากฐานของการเติบโตที่ยั่งยืน
ค่ะ
ความคงอยู่ ไม่ใช่ได้แต่ top line เรามองผลถึงรายได้ต่อเนื่องของทีมงานเราด้วย
อือฮึ
เพราะเราจะบอกทีมงานเราเสมอว่ารายได้ของคุณไม่ใช่แค่เบี้ยปีแรก แต่รายได้ของคุณคือ รายได้ที่ต่อเนื่องอีกสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าแล้วมันจะ win-win ทั้ง บริษัททั้งทีมงานที่ปรึกษาประกันชีวิตของเรา เพราะถ้าเขาต่อสามารถที่ดูแลลูกค้าได้ต่อเนื่องทุกปี เบี้ยปีต่อเราก็ดี persistency เราก็ดี
ค่ะ
คอสในการ ขายเราก็จะต่ำลงนั่นคือแนวทางที่เราพยายามไปอยู่
อืม ค่ะ ตั้งเป้าเปอร์ปีนี้เท่าไหร่
ยังไงนะฮะ
ตั้งเป้า persistency ปีนี้เท่าไหร่
persistency ของเราเนี่ยขยับขึ้นมาดีขึ้นประมาณ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าปีที่ผ่านมา ก็คิดว่ามันถึงจุดที่ค่อนข้างสูงมากแล้วมันจะขยับไม่ได้เยอะแล้วล่ะเพียงแต่จะ
อือฮึ
maintain ยังไงให้ persistency ของเรา
ค่ะ
อยู่ในระดับนี้ได้อย่างต่อเนื่องและมียอดเติบโตด้วย
ค่ะ
นั่นคือแผนของเรา
ก็คือแปดสิบ
ครับถ้าเมื่อสักครู่เห็นตัวเลขเราจะดูแล้วเนี่ยถ้าวัดแบบอุตสาหกรรมเราเหนือกว่าอุตสาหกรรมอยู่แล้วทุกวันนี้แล้วเราก็พยายามที่จะ mentor ให้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าวัดแบบในธุรกิจเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นแบบ มาตรฐานแล้ว นะฮะ ก็ถือว่า เรา เติบโตตามแนวทางเรื่อง sustainable ได้ดี นอกเหนือจากการที่พยายาม เติบโตธุรกิจไปควบคู่สถานการณ์ที่ยากลำบากนี้นะครับ